ก่อนไปรับชมคลิปขอฝากกดคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ Robux หมดไม่พอใช่ไหม นี่เลยร้าน MARU SHOP ร้านเติม Robux ระบบอัตโนมัติและระบบ ID Pass ระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เราใส่ ID กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมในราคา rate 5.5 หลังจากซื้อเสร็จ Robux จะใช้เวลา 5-7 วันในการส่งเข้า ID และระบบ ID Pass เพียงแค่เราใส่ ID และ Password ใน Roblox หลังจากเลือกสินค้าเสร็จแล้ว ให้เรารอ 12-24 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับตามระดับคิว ไวที่สุดก็ 1 ชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน MARU SHOP ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ID Pass และ VIP Server เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ crystalshop.com นอกจากนี้ยังมีบริการรับกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Piece รับกดเพชรใน map All Star Tower Defense และยังมีบริการรับฟาร์มใน map Blox Fruits อีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวนะครับผมผลพระ Awake นะครับว่ามันโหดเถื่อนขนาดไหนเนาะก็ก่อนไปดูผลพระ Awake นะฮะเราก็มาดูผลพระที่ยังไม่ Awake ก่อนนะครับผมก็อันนี้นะครับผมเป็นสกิล Z สกิลแปลงร่างนะครับ นี่ ก็จะแปลงร่างแบบนี้เนาะแล้วก็อันนี้สกิล X นะครับผมสกิลโจมตีนะฮะชุบ แบบนี้เนาะแล้วก็สกิล C นะครับผมฮะแบบนี้ กระโดดแล้วก็ทุบพื้นนะครับ แล้วก็อันนี้สกิล V นะครับผม อันนี้เป็นของผลพระเดิมนะครับมาเดี๋ยวไปดูผลพระ Awake กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูสกิลของผลพระที่ Awake แล้วบ้างกันดีกว่านะครับ ก็มันจะมีสกิลเพิ่มขึ้นมาก็คือสกิล F นะครับผม เดี๋ยวมาดูสกิลแปลงร่างของผลพระใหม่กันนะครับผมสกิล Z สกิลนี้มันแบบเป็นสกิลอะไรที่แบบอลังการมากนะครับ นี่ แปลงร่างเป็นไททันนะครับผมก็มันจะมีวงแหวนนะครับผมรอบๆด้วยนะครับ อย่างเท่เลย แต่พี่รู้สึกว่าพี่ชอบวงแหวนอันเก่ามากกว่าเนาะอ้าวผลเกิดด้วยนะครับ แล้วก็มาดูสกิล X นะครับผมสกิล X ชึบ เป็นทุบพื้นนะครับผม แล้วก็สกิล C นะครับผมก็เป็นสกิลนี้ แล้วก็อันนี้สกิล V นะครับ skill นี้คือแบบเถื่อนสุดแล้วพี่ว่านะครับแล้วก็อันนี้ skill F นะครับ ชุบเป็น skill dash ของผลพระเนาะไปเดี๋ยวไปลอง test กับบอสกันดีกว่านะครับสำหรับผลพระใหม่นะครับผลพระ Awake นะฮะ ก็จะไปลองกับบอสแจ็คนะครับ อ่ะ ตรงนู้นเนาะ ไม่รู้ว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะก็มาดู stat ของพี่กันก่อนนะครับ stat พี่อัพผลตันเนาะแล้วก็อัพเลือดตันนะครับมีแค่นี้เนาะแล้วก็ melee 1,000นะครับ เปิดด้วย skill X แล้วกันเนาะ skill X skill C เฮ้ยบอสแจ็คมันอย่างอึดเลยอะโอ้ยโอ้ยเลือดลดอย่างเยอะนะครับ skill V skill X ชึบชึบ skill C โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้ยครึ่งหลอด skill X จะสู้ไหวไหมเนี่ย ยกก่อนยกก่อน โอ้โห เกี่ยวอย่างแม่นอะ skill C ต้ม skill X ต้ม V skill มันน้อยนะพี่อยากให้มัน cooldown ไวกว่านี้นะครับ skill มันแบบ มันดูเถื่อนดีอ่ะเอ้ยกระโดดแล้วแบบพื้นสั่นด้วยนะครับ ดูนะดูกระโดดนะกระโดดแล้วพื้นสั่นนะครับแต่กระโดดที่สองไม่สั่นละชึบชึบ โอ้โหโดนอีกแล้ว วี ชึบ ซี่ ชึบชึบ ชึบ ซี่ ตุ้ม โอ้ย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 ยังโหดเลยบอสแจ็คเนี่ย ตุ้มโดนไหม โอ้โหเกี่ยวอีกแล้ว skill F หนีก่อน หนีก่อนฟิป กวี skill C ออก skill ยังช้าเหมือนเดิมนะโอ้โหโอ้โห ถอยก่อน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  ถอยก่อนถอยก่อน โอ้โหยังแม่นเลยอ่ะ เพราะมันใช้ skill อย่างแม่นเลยนะครับ อ๋ออ๋ออ๋อพี่ว่าพี่ต้องเล่นหมัดด้วยละ ชึบ ถอยก่อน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  วี ชึบชึบชึบ ชึบ โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว ไอ้ skill ตะขอมันแบบอย่างแรงเลยอะ โอ้โหเกือบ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  ไปหนีก่อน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  เออ โหดมาก โหดมากๆเลยอะ คือแบบว่าถ้าใช้ผลนี้นะพี่แนะนำควรเล่นกับ Fighting Style ดีกว่าเนาะ skill ผลพา pure ๆคือแบบเล่นยากมากนะครับ ก็เดี๋ยวขอ restart ลองมาเล่นสายหมัดดูแล้วกันนะแล้วก็ไปทดสอบกับบอสแฮนค็อกนะครับก็ไอ้บอสตัวเมื่อกี้มันโหดไปนะ <laughs> โหดไปนะครับเดี๋ยวขอ restart แป๊บนึงเนาะ อ่ะรอบนี้พี่เล่น stat แบบนี้แล้วกันเนาะผลพระสายหมัดนะครับผมเห็นเขาบอกว่าผลพระใหม่มันวิ่งบนน้ำได้ด้วยนะท่านผู้ชม ดูนะครับ โอ้ จริงด้วย <laughs> ผลพระใหม่วิ่งในน้ำได้นะครับผลพระอเวกนะครับไปเดี๋ยวไปลองกับบอสโบอากันดีกว่านะครับ มาลองกับแบบผลพระสายบัตรบ้างนะครับเมื่อกี้ผลพระสาย skill ผลอย่างเดียวพี่ว่ามันไม่ work เท่าไหร่เนาะ ลองดูลองดู โอ้ โอ้ มันโจมตีโดนประมาณไหน ชุบ work กว่า <laughs> พี่ว่าพี่เล่นสายหมัด work กว่านะครับกว่าใช้ skill ผลพาล้วนๆอะไรอย่างงี้เนาะ โอ้ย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  ชึบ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  ชึบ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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ยเล่นง่ายมากนะครับ สายหมัดเล่นง่ายมากอะท่านผู้ชม ถ้าเล่นแบบสาย skill ของผลพระอย่างเดียวอะพี่ว่า skill โจมตีมันมีแค่3 skill ค่อนข้างยากอยู่นะ เดี๋ยวไปลองกับบอสแจ็คกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ ไปลองสายหมัดกับบอสแจ็คนะครับผม มาเดี๋ยวมาลองแก้มือกับบอสแจ็คด้วยสายหมัดกันอีกรอบหนึ่งเนาะผลพระสายหมัดนะครับ ชึบ ชึบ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  โอ้ยพี่ว่าเล่นง่ายกว่าเนาะ แต่บอสแจ็คมันก็โหดจริงๆกันเอ้าตกน้ำอีกแล้ว โอ้ตกน้ำ โอ้จะขึ้นยังไงขึ้นไม่ได้แล้วบั๊กแล้วนะครับผมโอเคพี่ไม่ตีแล้วบอสไปหาผลกันดีกว่านะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพี่จะได้ผลอะไรนะครับแล้วก็จุดเกิดผลมันจะอยู่ตรงไหนนะไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอ้รอบนี้ผลเกิดที่เกาะแรกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเจอผลอะไร แถวนี้ปะ อยู่ข้างบน แถวนี้แหละแถวนี้แหละ ลดเรื่อยๆนู่นๆเจอแล้วเจอแล้วนู่นนะครับ ผลอะไรนะ ผลอะไรนะ โอ้ผลมืดนะครับผม โอ้ผลเกิดที่หาดทรายเลยนะครับ นี่ผลนี้นะครับ ชิบได้มาแล้วผลมืด <laughs> โอเคท่านผู้ชมก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะสำหรับการรีวิวผลพระใหม่นะครับผลพระอเวกนะครับผมก็การใช้งานมันก็ ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะพี่ว่าไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับก็มันเท่นะมันเท่แล้วก็แบบดูเถื่อนแค่นั้นเองนะครับสำหรับพี่นะโอเคก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่รับชมกันจนจบด้วยนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยเนอะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.